ในวงการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นในเกมไหนๆหรือว่ากีฬาใดๆก็ตาม เราก็มาเห็นพวกเขามีชื่อเสียงมากมาย ทั้งจากการคว้าแชมป์ต่างๆ หรือการเล่นสุดโหดของพวกเขา จนทำให้ได้แชมป์หรือขึ้นเป็นที่หนึ่งกันได้ แต่ยอดของภูเขาการเป็นแชมป์มันมักจะมีคนอยู่ได้เพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้น และมีอีกมากมายหลายๆคนที่ต้องผิดหวังอยู่เสมอ แม้ว่าตัวของคนผู้นั้นจะมีชื่อเสียงในวงการขนาดไหน แต่การไม่ได้แชมป์อะไรเลย ก็ดูจะไม่สามารถพิสูจน์หรือเติมเต็มความสำเร็จให้กับตัวเองได้ หนึ่งในคนที่เป็นดังเรื่องราวที่ว่ามานั้นก็คือ Hiko โปรสุดโหดในสาย FPS ที่โลดแล่นอยู่ในวงการ Esports มานานมากๆ แต่กว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จได้นั้น มันแทบจะทำให้เขาถอดใจเลยทีเดียวละครับ เรื่องราวทั้งหมดของชายหุ่นหมีที่จากทหารผ่านศึกในเกม CSGO จนเป็นดาวประสบความสำเร็จใน Valorant ได้ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ถ้าใครอยากเพิ่มโฟกัส สมาธิ และพลังงาน เราก็ขอแนะนำ G Fuel เครื่องดื่มที่ช่วยคุณเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเล่นเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แถมยังอร่อย และมีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะครับ นอกจากการเล่นเกมแล้ว ยังสามารถช่วย boost สมาธิได้ ตอนเวลาเรียนทำงานหรือออกกำลังกายก็ได้ด้วยนะ เรามีขายแล้วทั้งแบบผงผสมน้ำซอง และแบบกระปุก รวมทั้งแบบ Energy Crystal ส่วนใครที่อยากลองหมากฝรั่งเกมเมอร์จาก Respawn by ไฟ ของ Razer นั้น เราก็มีเช่นกันครับ ตอนนี้เราสต็อกสินค้าเพิ่มแล้ว ถ้าใครสนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครที่ซื้อไม่ทันและอยากรู้ว่าสินค้าเราเพิ่มสต็อกเข้ามาตอนไหน ก็สามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของทาง จี เอ็น Shop กันได้เลยนะครับ ในอนาคตจะมีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ Hiko หรือสเปนเซอร์มาตินเกิดและเติบโตในประเทศอเมริกา โดยเขามีพี่น้องเป็นพี่สาวหนึ่งคนด้วยกัน แน่นอนว่าในเรื่องของฐานะทางบ้าน Hiko ในช่วงวัยเยาว์ที่บ้านมีกิจการที่ดีทำให้เขาได้เล่นเกมตั้งแต่เด็กๆ จากการที่ที่บ้านของเขามีเงินมาให้ซื้อเกมมาเล่นได้ โดยช่วงแรกๆนั้น Hiko ก็เล่นเกมกับพี่สาวของเขา ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็ฉายแววความเก่งกาจในการเล่นเกมมาโดยตลอด ตามคำบอกเล่าของพี่สาว
Growing up, it was always my dream to beat him. And I remember one time we were playing Mario Party and I was about to get the golden star. And I don't know why I asked you this, but it makes you confirm, do you wanna pay twenty coins or no? I'll never forget, my brother takes the controller from my hand and presses no, and then he wins the game, and I was so mad.
หลังจากเติบโตขึ้นมา Hiko ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับการเล่นเกมไม่ไปไหน โดยเมื่อเขาเข้าวัยรุ่นขึ้นมา เขาก็เริ่มเล่นเกมคอมพิวเตอร์อย่าง StarCraft Diablo สอง รวมถึงเกมอื่นๆด้วย ซึ่งตัวของเขาก็มักจะมีก๊วนเล่นประจำ แต่แล้ววันหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งของเขาเริ่มแยกตัวไปเล่นเกม Counter Strike ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆ และนั่นก็ทำให้ Hiko ได้ลองเข้าไปเล่นดูบ้าง และเข้าสู่โลกของ Counter Strike อย่างจริงจัง แน่นอนหลังจากที่ Hiko ได้ลองเล่นเกม Counter Strike เขาก็ติดมันเข้าให้อย่างจัง และเริ่มเล่นอย่างจริงจังมากขึ้น จนถึงขนาดที่ว่าเคยไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ขำๆไม่ได้จริงจังมากนัก ซึ่งจุดเปลี่ยนมันก็มาถึงเมื่อเพื่อนของเขาได้ชวนให้ดูการแข่งขันแมตช์ที่มีเงินรางวัล มีสปอนเซอร์ และเมื่อ Hiko ได้ดูการแข่งขัน เขาก็บอกกับตัวเองเลยว่า นี่แหละคือเส้นทางที่เขาอยากจะเป็น
One of my friends told me to watch a match between two sponsored professional teams.
There's like thirty thousand people watching this. I was talking to my friend about it, and he's like, yeah, these guys are paid to play. They have sponsors. They travel over the world. Just from that one match, I was like, all right, that's what I want to do.
ทว่าความฝันของ Hiko ที่อยากจะเป็น pro player ที่ประสบความสำเร็จนั้น บางทีมันก็ไม่ได้ง่ายดายเลยแม้แต่น้อย ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ได้ดีนักทำให้ที่บ้านของเขาเริ่มมีปัญหามากขึ้น และเริ่มขัดสน แต่ Hiko ก็ยังไม่ยอมแพ้กับเป้าหมาย และทุ่มเทสุดตัวว่าจะเป็น pro player ให้ได้ แม้จะต้องลาออกจากโรงเรียน พร้อมกับหนี้กว่า หนึ่งแสน บาทด้วยกันจนพ่อของเขายังหาว่าเขาบ้าเลยทีเดียว
When I first decided to go all into pro playing and streaming, I was working in a office of a concrete plant. It was not something I wanted to do. I had no money. I was going to school full-time, working part-time, and trying to play Counter-Strike. I had a beat-up car, and I had something like thirty thousand dollars in student loans. So that was my life.
And he came to me and he said, I'm going to quit school. I'm going to become a professional video game player. And I looked at him like he had lost his mind.
แต่แน่นอนไม่มีอะไรมาหยุดชายคนนี้ได้ และนั่นทำให้เขาได้เริ่มเดินสายแข่งขันในโลกของ Counter Strike ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก่อนที่จะมาแข่งขันใน CSGO ช่วงปี สองพันสิบสอง และได้เข้าสู่ทีมอย่าง Quantic Gaming ที่เริ่มมาสร้างชื่อเสียงให้กับเขาได้ โดยการเป็นรองแชมป์ในรายการใหญ่อย่าง E S E A Global Final Season สิบสาม แม้จะแพ้ให้กับทีม นิป จากโซนยุโรปที่ตอนนั้นฟอร์มโหดมากๆ แต่ Hiko และทีมก็ได้จุดกระแสให้กับ CSGO ในอเมริกาให้มีความเข้มข้น และไม่เป็นสองรองใครจริงๆ ปี สองพันสิบสาม หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายเข้าสู่ทีม Complexity และถือว่าเป็นตัวเต็งตัวท็อปของรายการ โดยความเก่งกาจในการเล่นของเขา โดยที่หลายๆคนก็ไม่ได้รู้เลยว่า Hiko นั้นมีความบกพร่องทางด้านสายตา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ตาบอดสีอีกด้วย และสามารถเผชิญหน้ากับทีมชั้นนำอย่าง นิป และก็ Fnatic ได้อย่างห้าวหาญจนกระทั่งช่วงครึ่งปีหลัง สองพันสิบสี่ Hiko ก็ได้ก้าวขึ้นสู่ทีมใหญ่ นั่นก็คือ Cloud ไนน์ ที่เป็นทีมแรกที่ทำให้เขาได้รับเงินเดือน และปลดหนี้จากการกู้เรียนได้สำเร็จอีกด้วย และมีแต่คนคาดหวังว่าทีมของเขาจะต้องทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือ เขากลับทำไม่ได้อย่างที่คิดเอาไว้ และหลังจากที่อยู่กับ Cloud ไนน์ ได้ระยะเวลาเพียงแค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้น กับผลงานที่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันดีเลยนั้นทำให้เขาตัดสินใจที่จะลาออกจากทีม เพื่อไปหาทีมใหม่ที่ดีกว่า และไม่อยากรู้สึกผิดต่อทีม Cloud ไนน์ ด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความกังวลให้กับแม่ของเขาเป็นอย่างมาก
We ended up placing last at like four events in a row or something, and then Cloud nine just decided to give us a raise. It just felt so wrong to me. It was money that I didn't deserve. We didn't play well. We didn't win anything, and they were giving us more money.
หลังจากนั้นเขาก็ได้เล่นกับหลายทีมด้วยกัน เช่น iBuyPower และทีมอื่นๆ แต่ผลงานกลับไม่ได้โดดเด่นเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่เขาเองถือว่าเป็นตัวท็อปของวงการแท้ๆ และทำให้เขาท้อใจเป็นอย่างมาก และคิดกับตัวเองว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดี ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เขาก็ได้เริ่มหันหน้าเข้าสู่การเป็นสตรีมเมอร์ด้วยเช่นกัน ซึ่งคุณแม่ของ Hiko ก็น่ารักมากๆ ด้วยการเข้ามาเป็น mod ดูไลฟ์ลูกชายของเธออยู่เสมอ และไล่แบนคนแบบไม่ปราณีเลยทีเดียว
The office for sure is on my computer.
Oh my God. I cannot control my mom. <laughs>
There's no ifs, ands, or buts. I'm on.
I try to tell my mods, hey, instead of banning someone, time them out.
Yeah, my mom doesn't care. She will ban you and
การเป็นสตรีมเมอร์ทำให้เขาได้ติดต่อกับแฟนๆ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ในการเลือกที่จะเดินทางสาย pro player ต่อไป หรือว่าจะหยุดมันไว้ดี และเพราะบรรดาแฟนคลับของเขาจึงสามารถทำให้ Hiko ลุกขึ้นและไปต่อได้ในที่สุด ในช่วงกลางปี สองพันสิบห้า Hiko ได้ตัดสินใจกลับมาเข้าสู่วงการ pro player แบบจริงจังอีกครั้ง ในทีมใหญ่อย่างteam Liquid ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของเขาทำผลงานได้โดดเด่นขึ้นมาก และเหมือนเดิมเมื่อมี Hiko อยู่ในทีม team Liquid ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง และเป็นที่คาดหวังมากขึ้นว่า พวกเขาจะต้องพาแชมป์เมเจอร์หนึ่งในรางวัลที่ใหญ่ที่สุด กลับมาสู่ เอ็น เอ เป็นครั้งแรกให้ได้ ในปีต่อมา สองพันสิบหก Hiko ได้รู้จักกับหนุ่มน้อยที่จะเข้ามาเสริมทัพให้กับพวกเขา นั่นก็คือ Simple Pro Player จากรัสเซีย ที่มาพร้อมกับฝีมือการเล่นที่หาตัวจับได้ยาก ซึ่งทำให้team Liquid ค่อยๆทำผลงานได้ดีขึ้น จนกระทั่งสามารถเข้าชิงในรายการเมเจอร์หลักอย่าง เอ็ม แอล จี Columbus สองพันสิบหก จนติด top สี่ ได้ และเป็นตัวเต็งของรายการทว่าพวกเขากลับต้องมาเจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างที่ไม่สามารถล้มได้ นั่นก็คือทีม Luminosity ทีมจากลาตินอเมริกาทีมนี้ ซึ่งทำเอาteam Liquid ถึงกับหมดความมั่นใจกันไปเลยทีเดียว
And Cold might be in trouble.
Yeah, there's a lot of pressure on him. He's got to hit these shots. We saw Fallen in this in this spot before, the same spot, with but with much more utility to work with. Here he comes once again. The first base is Adren. He's going to hit the ground there as Cold. Oh! <laughs> What? A jumping double from Cold! What is going on right now? How does he do this? Cold has saved Luminosity with the play. Unthinkable.
โดยหลังจากความพ่ายแพ้ไปนั้น ทีมก็เริ่มเป๋เรื่อยๆ จนกระทั่งกลับมาพังงาดอีกครั้ง ที่ทำเอาความหวังของชาวอเมริกา ที่จะได้เมเจอร์ได้กับเขาบ้าง นั่นก็คือ อี เอส แอล Cologne สองพันสิบหก โดยพวกเขาสามารถฟันฝ่าไปได้ถึงรอบชิงชนะเลิศทว่ากลับต้องมาเจอกับทีมเซตเดิมแค่เปลี่ยนชื่อ อย่างทีม เอส เค Gaming ที่แต่เดิมก็คือทีม Luminosity และเหมือนเป็นเดจาวู เมื่อพวกเขาโดนตบยับในรอบชิงชนะเลิศ และดับฝันทุกอย่างลงอย่างน่าเศร้าใจ ให้หลังจากโดนซ้ำที่แผลเดิมมาแบบนี้ทำให้team Liquid เข้าขั้นอาการหนักไปไม่เป็นอยู่หลายทัวร์และหากใครที่เคยตามประวัติ Simple ที่เราเคยทำมานั้น จะรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่toxic อย่างมากในตอนแรกนั่นจึงทำให้ทีมไปต่อได้ไม่ค่อยดีนัก และเขาตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่รัสเซียเมื่อสิ้นปี สองพันสิบหก และในช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด ไม่นาน Hiko ผู้ที่ทำให้วงการ CSGO ในอเมริกาบูมได้นั้น ก็ออกจากteam Liquid ในท้ายที่สุด ช่วงหลังจากนั้น Hiko ต้องจมอยู่กับความผิดหวัง พ่ายแพ้จากคนที่เคยเป็นเหมือนดาวเด่นของการแข่งขัน CSGO ในอเมริกา ชื่อเสียงก็เริ่มเบาบางลง มีคนใหม่ๆของวงการขึ้นมาเป็นดาวเด่นแทนมากมายทว่าเขาก็ยังไม่ได้ออกจากวงการไปไหน และวนเวียนอยู่กับการแข่งขันเป็น pro player ในทีมระดับรองๆ อย่าง Optic Rogue รวมถึงทีมอื่นๆประปรายบ้าง ควบคู่ไปกับการเป็นสตรีมเมอร์หลังจากนั้น ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ สาม ปีที่ผ่านมานาน เขาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแม้แต่น้อย จากโปรที่มีแรงฮึดอยากจะได้แชมป์กลับเหลือเพียงแค่ Hiko ที่ทำมันเป็นอาชีพ เพื่อเลี้ยงดูตัวเองเท่านั้น และอาจจะหลงลืมเป้าหมายในตอนแรกที่ดูการแข่งขันไป แต่แล้วเมื่อโปรเจกต์ A ของทาง Riot ได้มีการเปิดตัวขึ้นในปี สอง พันยี่สิบ ซึ่งเป็นเกม FPS น้องใหม่ไฟแรง Hiko ก็เป็นหนึ่งในโปรคนแรกๆที่ได้ลองเล่น และนั่นก็ทำให้เขาได้สัมผัสกับการกลับมามีไฟในการแข่งขันอีกครั้ง รวมถึงเขายังเป็นโปร CSGO คนแรกๆอีกด้วย ที่ประกาศว่าจะหันมาเอาดีในเกมใหม่ของ Riot เกมนี้ ที่ในอนาคตจะเปลี่ยนชื่อเป็นเกม Valorant อีกด้วย และจุดนี้เองที่ทำให้ Hiko เริ่มกลับมามีชื่อเสียงมากขึ้นอีกครั้ง จากการโชว์ฟอร์มสุดโหดในการเล่นเกม Valorant ระหว่างที่สตรีมไปด้วย จนมีแฟนคลับหลายๆคนก็อยากเห็นชายหุ่นหมีคนนี้กลับมาลงแข่งอีกครั้ง ซึ่งสุดท้ายจนแล้วจนรอด ในที่สุด Hiko ก็ได้ประกาศว่าตัวของเขาจะกลับมาแข่งขันอีกครั้ง โดยเป็นการเล่นให้กับทีมอย่าง one hundred Thieves และในจุดนี้เองก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของ Hiko เลยทีเดียว เมื่อกลับมาสู่หน้าการแข่งขัน Hiko ก็สามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม และผลงานของเขาก็จัดว่าโดดเด่นเป็นอย่างมาก คว้าแชมป์มาก็หลายรายการด้วยกัน แต่หมุดหมายที่สำคัญที่สุดของเขา และเป็นเหมือนกับ Achievement Unlock ก็คือรายการสุดยิ่งใหญ่อย่าง First Strike North America ที่เขาสามารถคว้าแชมป์มาได้สำเร็จ และถือเป็นรายการใหญ่รายการแรกของ Valorant อีกด้วย ซึ่งนี่ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า อย่างน้อย Hiko คนนี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆ และถือว่าเป็นก้าวใหม่ที่สดใสมากๆ
Oh, he's so aware.
Great stuff from Drone there.
Oh my goodness.
Hiko and Steel, though, through the smoke. Oh, they're annihilating T S M. There's only two players left. There's a two versus four for T S M. They have to find a way out of this situation, but it's getting worse and worse. And who better than Hiko to look to seal the deal here in this grand finals as Cutlass tries. He does all that he can, but it's simply not enough against a hundred Thieves. a hundred Thieves, they've done it. They are your First Strike North America champions.
ปัจจุบันนั้น Hiko มีผู้ติดตามใหม่ที่มาจาก Valorant เยอะมาก และแน่นอนฟอร์มของเขาในตอนนี้ก็ยังคงโหดอยู่เหมือนเช่นเคย สิ่งที่เขาต้องพิสูจน์ต่อไปนั้นก็คือการคว้าแชมป์ Valorant World Championship ที่เป็นรายการที่รวมทุกภูมิภาคเข้าด้วยกัน และหากเขาสามารถคว้าแชมป์นี้มาได้แล้วก็จะถือว่าเป็นจุดสูงสุดใหม่ของโปรวัย สามสิบเอ็ด คนนี้เลยทีเดียว หลังจากที่โลดแล่นในวงการมาอย่างยาวนาน เราจะเห็นได้เลยว่าเส้นทางของ Hiko นั้นมันไม่ได้ง่ายเลย แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ และหาโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวเองมาเสมอ ซึ่งเราก็เชื่อว่าในหน้าประวัติต่อไปของ Hiko กับเกม Valorant มันจะต้องมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือประวัติของ Hiko เป็นอย่างไรกันบ้าง ชอบกันไหมครับ หากเพื่อนๆ อยากให้เราทำใครอีกก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งกันไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปประวัติแบบนี้ก่อนใครนะครับ